และสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเด็กผู้เล่นจากโรงเรียนเซอุสึหรือเซอุสนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่เลยตามนี้เลยก็เหมือนจะมีเขาโครงจากภาคแรกอยู่หรือว่าครบทีมเลยนี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยอย่างที่ผมเคยได้ยินมามันเหมือนจะว่ามันเหมือนจะเป็นน้องของไอ้ภาคแรกอะไอ้ตัวเนี้ย อะไรว่าชื่อดีเจอ่ะตามนี้นะสำหรับโรงเรียนเซอุสึนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับมาดูกันว่าจะมีท่าไม้ตายอะไรโผล่ออกมาบ้างนะสำหรับทีมนี้ท่านผู้ชมไป ลุยครับ มาครับผมท่านผู้ชมที่ออฟนี่เรื่องก็เป็นของเซอุสึภาค Ares เลยนะครับ ไม่ใช่เซอุสึภาคแรกนะบอกเลย ลูกอะไรก็เปลี่ยนมาใหม่หมด ไม่มี อะไรเลย มีค่าเลี้ยงบอลกับ ค่าป้องกัน ไม่มี ส่วนบัญชาปะเนี่ย ผมคุ้นๆ ว่าแล้วไง เอ้ยเข้าด้วยโอ้แต่ปกติโอตัวนี้โหดมากนะเว้ยส่วนบัญชาก็ยังยิงเข้าเหรอวะเนี่ย มา ไม่โดนแต่วิ่งผ่านได้เฉยได้เฉยอ้าวไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีใครมาผสมผสานเลย โอ้โหเปิดมาพร้อมกันสองคน แพ้ด้วยอโพโลกู โอ้อะไรวะน่ะ
イグナイトスティール。
มาตัวนี้ก็ได้วะ โอ้ไม่ได้ ได้อยู่ โอ้ไม่ได้ไอ้เหี้ย อะไรนักหนาวะเนี่ย
遅い。
โอ้โห
ウォーター
ใช้อย่างต่อเนื่อง ไหม้แล้วตอนนี้หัวไหม้แล้วหัวเริ่มไหม้แล้วเอากุ้งแต่ต้นเกมเลย มาอาคุโระเอาไหม้ จะเสียงกระตุกด้วย นี่คือคำว่าเทพของแท้ บัญญัติเทวะ ฟ้าพระสุธาใช่ปะ โอเค ปิดกล่อง เดี๋ยวรู้สึกว่าเหมือนตัวนี้จะไม่ได้อยู่ในภาคแรกนะเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยเสียบไม่โดนสักตัวเถอะ ดูดิ เสียบไม่โดนเลยอะอะไรกันอะ เอาอยู่ไหมยีกันวอไม่อยู่ด้วยชิบหาย คงต้องพึ่งสวรรค์บัญชากับ บัญญัติเทวะแล้วแหละ ยูมูฟสับขาหลอก สับขาหลอก ขาหลอก กระดก ต้องพึ่งบารมี สวรรค์บัญชากับบัญญัติเทวะ ไม่งั้นไม่ได้ประตูครับ ตัดกำลังมันออกไปก่อน เอาพวกท่ากากาศทิ้งไว้ก่อน โอ้โหพลังมันเต็ม พีมันไม่ลดนะเนี่ย เห็นไหมโอ้โหยังเต็มอยู่เลย TP อะไรวะหน้าท่านผู้ชม โอ้โหยิงไป3ประตูแล้วเนี่ย รวมลูกที่ยิงไม่เข้าอีก พลังมันยังเต็มอยู่เลยอะเหลือจะเชื่อ ขาหลอก เนี่ย กะว่าจะสับขาหลอกให้มันงงแล้วยิงซะหน่อยใช้ท่าก่อนเลย ชิงใช้ท่าใส่เราก่อนเลย ไปใหม่ เอ้า ไม่ใช่ทีมเรานะหน้ามึงส่งให้เขาทำไม อะไรของมันวะ อะไรวะ ส่งให้เขาเฉยโคตรงงเลย ไปพึ่งบารมีสวรรค์บัญชาอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยแต่ท่าเรื่องของท่าอะไรวะ อ๋อท่านี้ ท่านี้มันกระตุกเฉยนะ เนี่ยเขาทำแอนิเมชันมันมาใหม่ครับปกติมันจะเป็นสีนี้เลยสีตรงลูกบอลอะ จะเป็นสีนั้นเลยชมพูออกม่วงๆอะไรเงี้ย แต่พอเขาทำมาใหม่เป็นสีฟ้าแม่งกระตุก เอฟเวนไทม์ ไม่มีอะไรตัวเนี้ยใช้ไปเลย ถ้านี้ไอ้ไม่ใช่ดิทีมนี้ไม่มีท่าป้องกันเลยเหรอวะถ้า ส่งเชี่ยอะไรวะ โอ้ วันเอท อะตอมิกแร ไดมอนด์อะตอมิก ให้เลย อ่ะอาฟุโระ ดูรถเดือบาทเนี่ย <laughs> อาเซลมันไปอีกแล้ว อะไรอ่ะส่งบอลให้ธรรมดาเลยนะแม่งรับไม่ได้ โอ้จบครึ่งแรกครับ มาเริ่มต่อที่ครึ่งหลังครับท่านผู้ชม ทีมนี้ไม่มีสำรองนะครับสำหรับเซอุสึ ซึ่งบารมีสวรรค์บัญชาเหมือนเดิม เสียบปุ๊บชาร์จปั๊บเสียบโดนแล้วเว้ย ดีใจ หลังจากเสียบว่าวมาหลายดอก ถ้าไม่ตายไม่ค่อยเยอะนะทีมนี้ ตัวยิงมีไม่กี่ตัวส่วนมากจะเป็นท่าป้องกันกับท่าเลี้ยงบอลมากกว่าท่าเลี้ยงบอลก็เป็นเฮเว่นไทม์เวลาสวรรค์เหมือนเดิม นะครับ มาอาฟุโรเทรุมิ ตอนนี้เวล2พอ บัญญัติเทวะ ไม่เข้าเว้ย มาพึ่งสวรรค์บัญชาเหมือนเดิม ถ้าไม่ตามมันไม่เยอะอ่ะทีมเนี้ย แถมตัวใหม่ๆที่ไม่มีในเกมมาก่อนก็น่าจะมีแค่ตัวเนี้ยนะครับ นอกนั้นก็มีในเกมอยู่แล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้รีวิวตัวนี้แหละ ไม่รู้ชื่อด้วยนะไม่ได้ดูนะครับ แล้วมันจะประสาน ตายอย่างเกียด ว่าแล้วไง ตอนนี้ตัวความหวังมีแค่อาฟูโระกับไอตัวใหม่อ่ะ ชื่ออะไรวะ ผมไม่รู้จักชื่อ ไหนมันยิง แพ้ โอ้โห
これはどうか。
มา สู้มาสู้กลับ โอเค มาดิ โอ้ มาสวนบัญชามาอีกแล้วเชี่ยเต็มอย่างไวเลยผู้ชม เต็มโคตรไวอ่ะตัวเนี้ย โอ้อยู่คนเดียวเลย อาฟูโร่เพิ่งที่ได้ยิงไป2ครั้งเอง โอ้ดูพลังดิ ดู TP ดิ TP เหลือ12อ่ะ หมดโอกาสแล้วเนี่ย ทำประตูต่อไม่ได้แล้ว เอาไม่เอาบอลอีก ต้องพึ่งอาฟูโร่แล้วแหละ ต่อไป มาฟาดพระสุธาจัดไป แต่ทำไมเขาทำมาเหมือนบัญญัติเทวะปกติเลยเนี่ย ใช่ไหม นี่มันไม่ใช่บัญญัติเทวะฟาดพระสุธานี่ ปกติมันลูกใหญ่กว่านี้ ปีกทองแล้วมันจะมีอะไรออกมามากกว่านี้ นี่มันไม่ใช่บัญญัติเทวะฟาดพระสุธาเว้ย มันเป็นแค่บัญญัติเทวะเฉยๆ ไปไหนละจ๊ะ ไม่ให้ยิงหรอก แพ้อีกแล้วเหรอ อะไรวะ แต่เทวะกูใช้ไม่ได้แล้ว EP หมด มาตัวนี้ก็ได้วะ ตัวนี้มีท่ายิงไหมน่ะ ไม่น่ามีนะ โอเคไม่มีถ้ามีมันจะวิ่งเข้ามารอยิงต่อแล้ว แต่ว่าไม่มีท่าไม่ตาย สรุปมีท่าไม่ตายแค่ 3-4 ตัวเองนะเนี่ยทีมเนี้ย ถ้าไม่ตายก็มีไม่กี่ท่าโอ้โห นี่ก็มีอยู่แต่ใช้ไปเลย นี่ก็ไม่มีอะไรใช้ไปเลย เฮ้ยตัวนี้มีท่ายิงด้วยเหรอ โอ้ยวิ่งไม่ทันแน่เลย เปิดอันติ โอ้ยยิงอย่างเจาะอ้าวไม่ยิง อ้าวเวรแล้ว มาตัวนี้มีท่ายิงด้วยโอ้โหจะหมดเวลาแล้วให้กูยิงหน่อยก็ไม่ได้เนาะ เวร มาอย่าเพิ่งหมดนะเวลาขอยิงก่อน โอ้ท่าเวล3ด้วยท่านผู้ชม อ๋อเป็นท่าของทีม Dark Angel สารสีดำ แม่งแล้วเป็นเล่นแบ็คขวาด้วย ตำแหน่งที่ไม่ค่อยได้บอล เข้าอ่ะยิงไกลไป หมดเวลาหมดเมื่อกี้ไม่กล้าวิ่งเข้ามาใกล้กว่านี้ overtime ครึ่งแรก3ครึ่งหลัง3ประตู ยิงแค่14ครั้งเองเหรอคลิปนี้ถือว่าน้อยอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชม โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทีมเซลสึจากภาค Ares นะหรือทีมโรงเรียนเซอุสนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาเนาะจากภาค Ares ใช่ไหมเพราะว่าไม่เห็นนะภาคแรกตัวเนี้ยไม่มีนะครับก็น่าจะมีแค่ตัวเดียวนอกนั้นก็เป็นตัวจากภาคแรกทั้งนั้นเลยแล้วก็ลูกสาวประตูเนี่ยที่มันเป็นผมสีเนี้ยปกติผมมันไม่ได้เป็นสีนี้ใช่ไหมแต่เท่าที่ผมได้ยินมาเหมือนตัวเนี้ยจะเป็นไอ้น้องของไอ้ภาคแรกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะก็ตามนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมฝากท่านผู้ชมด้วยก่อนจากลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์เสียงหาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ